สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ มะพร้าวครับบอนไซมะพร้าวนะครับ ก็จะมา ทำบอนไซมะพร้าวนะครับ เนื่องด้วยวันนี้นะครับ ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับ ก็เป็นลูกพี่ผมเองนะฮะเอามะพร้าวมาให้ลูกหนึ่งนะครับ บอกว่า ทำบอนไซให้หน่อยนะครับ <laughs> นะครับ ซึ่งผมก็ยินดีนะครับ ผู้ใหญ่ ขอนะครับ เราก็ต้องไม่ปฏิเสธนะครับ ยิ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักนะฮะ นะครับ ก็ ไหนๆก็จะ ทำ บอนไซมะพร้าวนะครับ เป็นการเริ่มทำ นะครับ ก็เลยอัดคลิปมา แนะนำซะเลยนะฮะว่าวิธีการทำนั้น เริ่มต้นยังไงนะครับ ทำยังไงมั่งนะครับ ก็เริ่มจากเราได้ มะพร้าวลูกหนึ่งนะครับ เราได้มะพร้าวลูกหนึ่งลูกแบบไหนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นกาบส้ม กาบเขียวนะครับ ลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับ มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวแกง แล้วแต่นะครับ ยังไงก็ได้ขอให้เป็นมะพร้าวนะครับ ถ้าเป็นตาลก็กลายเป็นบอนไซต้นตาลนะครับ ถ้าเป็น หมากก็เป็นบอนไซต้นหมากนะครับ <laughs> ก็มีคนทำอยู่นะว่าบอนไซปาล์มก็มีคนทำอยู่ นะครับบอนไซ ตาลนะครับ ต้นตาลนะครับ ก็มี คนทำนะครับ หมากก็มีคนทำนะครับ แต่ว่า ไม่นิยมเท่ามะพร้าวนะครับ วันนี้ ก็นำเสนออีกสักคลิปหนึ่งเกี่ยวกับ บอนไซมะพร้าวนะครับ เริ่มจากเราได้แบบนี้นะครับ ได้แบบนี้มาแล้ว เราก็แกะเปลือกออกนะครับ คิดว่าเพื่อนๆคงจะแกะมะพร้าวเป็นนะฮะนะครับ ยิ่งอยู่บ้านๆบ้านนอกนะครับ ก็คงต้องเป็นนะครับ ก็วิธีแกะก็ ใช้มีดนะครับ แบบไหนก็ได้นะครับ ให้เล่มใหญ่นิดนิดนึงนะก็เฉาะลงไปแล้วก็ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงนะครับ คิดว่า ทุกคนคงเป็นนะครับ ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าต้องออกแรงนิดนึงนะ พอเราแกะ ได้แบบนี้แล้ว เราก็ต้องดึงให้สะอาดนะ ดึงที่เป็นเศษ นี่ ที่เป็นใย นี่ดึงมาให้สะอาดนะครับ สะอาดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ยิ่งสวยนะครับ ออกให้หมดนะครับ ดึงออกนะครับ ดึงนะดึงออกนะครับ ในส่วนที่ ไม่สามารถดึงได้ก็ใช้มีดนะครับ ใช้มีดขูดออกนะครับ ใช้มีดขูด นี่นะครับ เอาใบออกนะครับ แล้วก็ขูดนะครับ หลังจากนี้ใครจะใช้กระดาษทรายขัด ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ขัดก็ได้ แล้วแต่นะครับ จะค่อยขัดก็ได้นะครับปลูกก่อน ให้มันรอดแล้วก็ นำมาขัดก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือว่า จะขัดเลยก็ได้นะครับ การขัดก็ เอา กระดาษทรายมานะครับ แล้วก็ขัด ต้องเอาเปลือกออกให้หมดก่อนนะฮะ แล้วก็ขัดนะครับ ถ้าจะขัดนะครับ นี่ผมลองทำเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าผมจะค่อยขัดนะฮะ ผมจะปลูกก่อนนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะทำ จะขัดก่อนหรือขัดทีหลังนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ประเด็นคือเราต้องปลูกให้มัน รอดก่อนนะครับ พอได้แบบนี้ นะครับ เราก็ จะ ปลูกเลี้ยงราก ในน้ำหรือว่าในดินนะครับต้องตัดสินใจนะครับ บางคนก็ปลูก ในน้ำนะครับ เอาขวดน้ำหรือว่าขวดโหลใหญ่ๆนะครับ วางบนหัวขวดนะครับ ให้รากส่วนนี้จมลงไปในน้ำแล้วก็รากตรงนี้มันก็จะยาวลงมานะครับ พอรากยาวได้ที่ต้องการนะครับ ก็เอาขึ้นมาปลูกในกระถางโดยให้ ราก โชว์รากนะรากโยง นะครับ พอได้แบบนี้นะครับ เราก็แต่งใบสักนิดนะครับกรีดนะครับ ให้ใบมันเปิดนะครับ ต้นเพิ่งทำนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้อง เบามืออะไรมากนะครับ เพราะว่า ต้นมะพร้าวที่ ใหม่ๆนะครับที่มันยังกินอาหารในกะลาอยู่นะครับยังไงมันก็ ไม่ตายนะครับส่วนใหญ่จะตายก็ตอน กรีดยอดนะครับ ส่วนใหญ่จะตายตอนกรีดยอดเพราะเกิดจากการ ยอด เน่าเชื้อรานะครับการทำ เกิดเชื้อราไม่ปิดอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ตัดฉีกออกมากลับออกมานิดนึงนะครับ บางคนนั้นตัดเขียงนะครับเลี้ยงยอดใหม่ทันทีแต่ผมไม่ทำแบบนั้นนะครับผมจะเลี้ยง ใน กระถางก่อนนะครับพอมันรากมันลงดินนะครับ กินอาหารในดินด้วยในกะลาด้วยนะครับผมถึงจะเขียงนะครับจังหวะนี้ผมจะเลี้ยงแบบนี้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็น สูตรใครสูตรมันนะครับ ถ้าเรา ตัดยอด ทำยอดทันทีนะครับเหลือยอดอ่อนๆเล็กๆนะครับ แล้วก็เอา อะไรนะ ปูนขาวปูนแดงมาทาซึ่งมีความเสี่ยงที่ต้นจะ ติดเชื้อรายอดติดเชื้อราแล้วก็ตาย ได้เน่านะครับเพราะฉะนั้นผมจะทำแบบนี้ก่อนนะครับ เราก็กรีดใบนะครับการทำแบบนี้ก็ สามารถวางโชว์ไปด้วย ทันทีนะครับแล้วก็ตกแต่งไปด้วยนะครับ เราต้องเอา ที่เป็นนี่นะ ที่เป็นดำๆแบบนี้ด้านข้างนี้นะครับเป็น ออกให้หมดนะครับ แล้วก็กรีด ตรง ยอดนะครับ กรีดให้มัน ออกมาสะดวกสะดวกนะครับ พอได้ฉีกมาแบบนี้แล้วก็ตัดนะครับ นี่นะฮะ ตัดนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้น กระถางครับ กระถางเราอยากได้กระถางแบบไหน กระถางถูกๆพอครับพอมัน ติดรากเดินดีในดินนะครับแต่งสวยงามค่อยเปลี่ยนกระถาง เซรามิกหรือว่ากระถางแพงๆนะครับก็เลือกเอาว่าจะเอาขนาดแบบไหนรูปทรงแบบไหน นะครับ อันนี้ก็เอาตัวนี้มานะครับ เห็นไหมฮะท้ายกระถางนะครับ มันจะมีรูนะครับรูใหญ่ไปนะครับเวลาเราใส่ดิน นะครับดินใหม่นะครับ ดินอาจจะ ร่วงลงไปนะครับในจังหวะที่เรารดน้ำหรือว่า ยกไปยกมานะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ นี่นะฮะ กาบมะพร้าวที่เราเปลือกมะพร้าวนี่นะ นะครับ ขุยมะพร้าวที่เราฉีกนี่นะครับนี่นะฮะเมื่อกี้นะฮะ วางที่ก้นกระถางนะครับ เพื่อป้องกันดินนั้น ไหลออกไปนะครับ แล้วก็รักษาความชื้น ในดินได้ดีนะครับ ก็วางลงไปนิดหน่อยนะฮะ อย่าวางเยอะนะครับวางแค่ ปิดรูนิดหน่อยนะครับ จากนั้นครับดินครับดินนั้น เพื่อนๆจะใช้ดิน ที่บ้านก็ได้นะครับดินหลังบ้านข้างบ้านนะครับดินที่เราเผาหญ้าเผา เศษไม้ใบหญ้าเผาขยะ ดินที่เป็น มีสารอาหารดินจะออกดำๆหรือว่าดินแบบไหนก็ได้นะครับขอให้อย่าเป็นทรายนะครับอย่าดินแดงที่ไม่มีสารอาหารอะไรเลยนะครับ เราอยู่บ้านนอกก็ สามารถที่จะ หาดิน ที่บ้านได้นะครับแต่วันนี้ ผมจะใช้ดิน ซื้อนะครับ ถุงหนึ่ง นะครับ20 บาทถึง25 บาทนะครับเป็นดินหมักชีวภาพพร้อมปลูกนะครับ เป็น ดินที่ปลูกไม้ได้ทุกชนิดนะครับ ผมจะใช้ดินอันนี้นะครับ ครับ จากนั้นครับ เทดินลงไปครับทุกท่านครับ เห็นไหมฮะดินผสม ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับมีความดำมากนะครับ หายห่วงเรื่องสารอาหารนะครับ ก็เทลงไปนะครับ ครับ เทลงไป ครับ จากนั้นนะครับ มะพร้าว นะครับก็ใช้มือ เกลี่ยดินหน่อยนะครับหรือว่า กดให้มัน แน่นนิดนึงนะครับ จากนั้นก็วางลงไปนะครับ นี่จะวาง ถ้าลำต้นตรงขึ้นเราก็วางแบบนี้ได้นะครับก็จะเป็นทรงนี้ นะครับหรือว่าเราสามารถที่จะเลือกทรงได้ก็ตอนปลูกนี้แหละครับ นะครับเพราะว่าต้นที่ขึ้นมานั้นมันสามารถดัดตัวเองได้นะครับถ้าเราปลูกแบบนี้ ธรรมชาติของต้นไม้นะครับมันก็จะดัด ตรงไป ได้โดยธรรมชาติของมันนะครับอันนี้ผมจะวางแบบนี้นะครับ ครับ เพื่อนๆครับ รากด้านบนนะครับที่มัน งอขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะไว้ก็ได้เราจะตัดก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าถ้าตัดตอนนี้นะ ต้นก็ไม่ตายนะครับเพราะว่า ต้นนั้นยังกินสารอาหารในกะลาอยู่นะครับ อาจจะแบบนี้ก็ได้หรือว่าถ้า มันแตกแล้วมันหักแล้วเราจะตัดออกก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับอันนี้ผมจะ นี่รากมันแตกแล้วนะครับผมจะ ตัดออกเลยกันนะครับ นี่ครับตัดออกนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็เอาดินมา ใส่ข้างๆให้เต็มนะครับ ใส่ข้างๆให้เต็ม นี่นะครับ กดนะครับให้มันแน่นนะครับเพราะว่า เราเลี้ยงแบบนี้เพียงแค่ ประมาณ 7-8 เดือนนะครับหรือปีหนึ่งนะครับพอรากมันยาวต้นแข็งแรงดี เราก็ต้องยกรากอีกทีหนึ่งเพื่อโชว์รากนะครับหรือว่าใครที่จะเลี้ยงให้โผล่กระถางมาแล้วก็ใช้กรวยล้อมนะครับใส่ดินก็ได้นะครับแต่ว่าผมทำแบบนี้เพราะว่าวันหนึ่งผมก็ต้องเปลี่ยนกระถางอยู่ดีนะครับ เราก็ฝังไปสักครึ่งลูกนะครับ ฝังไปครึ่งลูกนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ นะครับ จากนั้นครับเอาน้ำรดนะครับ น้ำรดลงไปนะครับ นะครับ นี่ น้ำรดลงไปนะครับถ้าเรา จะวางที่มีแสงแดดนะครับเพราะว่าต้องระวังกะลานั้นแตกนะครับเพราะน้ำใน น้ำมะพร้าวในกะลานั้น มันจะเกิดแก๊สนะครับเมื่อโดนมันก็มีแก๊สอยู่แล้วนะครับน้ำมะพร้าวนะครับมันมีความหวานมีอะไรของมันอยู่แล้วนะครับเวลาโดนแดดนะครับมันก็จะเกิดการ แก๊สนะครับ มันจะเกิด แล้วก็มันจะแตกนะครับ มันจะร้าวนะครับ เพราะฉะนั้น จะให้ดีก็วางไว้ที่ร่มก่อนดีที่สุดนะครับ หรือว่าที่ที่มีแดดรำไรนะครับ อ่อนๆนะครับ ในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับ หลีกเลี่ยงแดด แรงนะครับ ในตอนเที่ยงช่วงบ่ายอะไรแบบนี้นะครับ จากนั้นครับ จากนั้นเราใช้ผ้านะครับ ผ้าเก่าๆนะครับ ปิดกะลาไว้นะครับ ผ้าเก่าๆปิดกะลาแล้วก็โคน ต้นเอาไว้นะครับ เพื่อหนึ่ง รักษาความชื้นครับคุณครับ ความชื้นทำให้รากนั้นเดินดีขึ้นนะครับ เร็วขึ้น แล้วก็2ป้องกันกะลาแตกนะครับ นี่นะครับ มัดไว้แบบนี้3นะครับ ป้องกัน สัตว์หรือว่าแมลงที่มันจะมากิน ต้นขอบนี้นะครับเพราะเราแกะใบออกนะครับต้นนี้มันก็จะอ่อนนะครับ ทำให้มันจะมี หอยหรือว่า แมลงต่างๆนะครับ มากินน้ำหวานนะครับ แล้วก็มันจะ ส่งผลให้กับต้นมะพร้าวของเราได้นะครับ นี่นะครับ ก็ปิดไว้นะครับ แล้วก็พอ วันสองวันนะครับ เราก็รดน้ำนะครับ รดไปนะครับ หรือว่าจะเปิดผ้ารดก่อนแล้วก็ปิดก็ได้นะครับ เห็นไหมมันก็จะมีความชื้นที่ผ้านะครับ นี่ พอเป็นแบบนี้ นะครับ เราก็ตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้รดน้ำอย่างเดียวนะครับ พอใบมัน ใหญ่ขึ้นนะครับ ใบมันใหญ่ขึ้น เราก็ค่อยเอาออกนะครับ ทีละใบใบข้างนอกนะครับ เหลือไว้ หนึ่งยอดกับอีก หนึ่งใบ ไว้ประคองนะครับหมายถึงว่า2อันนี้นะฮะ นะครับ ถ้าเราไม่ไว้ ใบที่กาบที่ไว้ประคอง ส่วนใบอ่อนนั้นจะหักได้นะครับ แล้วก็ พอต้น เราดูนะครับว่าต้นมันแข็งแรงนะครับ ใบก็จะแข็งแรงจะ ดีนะครับ เห็นเราเปิดผ้าดูรากนั้นมีการ เดินดีนะครับ มีรากอ่อนสีขาวๆงอกออกมาลงในดินกินอาหารนะครับ เราก็ ตัดเขียงนะครับ ซึ่งผมมีตัวอย่างทำไว้แล้วนะ ตัดเขียงนะครับ ประมาณ ไม่กี่เดือนนะครับ ประมาณ2 เดือนประมาณนี้รากมันก็จะเดินลงสวยนะครับ เราก็ตัดเขียงเสร็จเราก็เอาถุงครอบไว้นะครับ ใช้ยางมัดนะครับ ป้องกัน ความชื้นแล้วก็แมลงนะครับ แล้วก็ อากาศ นะครับ ที่แปรปรวนนะครับ ความร้อนความเย็นนะครับทำให้ ยอดอ่อนนั้น มีผลกระทบได้นะครับ แล้วก็ พอเรา ตัดเขียงนะครับ ยอดอ่อนขึ้นมาใหม่ จากนั้นเราก็ ตกแต่งใบตกแต่งกาบให้เป็น บอนไซมะพร้าว ที่ สวยงามและก็มีใบแตกนะครับ ได้ต่อไปใช้เวลาประมาณ 1 ปีหรือเกือบปีนะครับจะให้สวยนะฮะ1 ปีจะดีมากนะครับ ในจังหวะนั้นนะครับ เราก็ถอดออกมา ขัด กระดาษทรายอีกก็ได้นะครับ แล้วก็ ลงแลกเกอร์ให้เงานะครับ หรือว่าจะลง แลกเกอร์ในช่วงที่เรายกรากก็ได้นะครับ พอเรายกรากเปลี่ยนกระถาง เราค่อยลงแลกเกอร์อีกทีก็ได้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับสำหรับงานบอนไซมะพร้าวในวันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ต้นใหม่ใบมันจะเป็นแบบนี้แหละครับนะครับ บางคนตัดเขียงนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมรอให้ต้นนั้น เดินรากดีก่อนนะครับ เพราะว่าอย่าใจร้อนนะ อย่าใจร้อนนะครับ ก็ขอบคุณ ที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ